อันนี้ไม่มีอะไรเล่าให้ฟังว่าเราเนี่ยเล่น quest สำรวจ map มาเรื่อยๆเนาะจนถึงที่เราเนี่ยจะต้องมาตามหากลองเนี่ยเราเริ่มจากการมาหากลองธาตุน้ำก่อนกลองธาตุน้ำเนี่ยมันก็มาง่ายดีตอนแรกก็ไม่ได้มีอะไรก็ teleport มาแล้วก็ลงไปง่ายๆเลย
And a trove of potential clues.
พอเข้ามาข้างในเนี่ยมันต้องทำปริศนาเพื่อลดระดับน้ำมันจะเป็นปริศนาของระฆังเนี่ยให้เราเก็บอนุธาตุทีนี้มันก็เขียนบอกแหละว่าให้เราเนี่ยใช้ไอ้ตัวใบไม้พิเศษเนี่ยในการลอยซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันใช้ยังไงแล้วประเด็นคือมันก็มีไอ้เนี่ยแจ้งเตือนมาแหละว่ามันมีคู่มือการเล่นให้อ่านไม่ได้อ่านไงงงเล่นอยู่นานมากเล่นแล้วนี่ยังจะไม่ผ่านยังจะไม่ผ่าน
Only that be accepted.
ถึงรู้อ๋อให้เราแปลงร่างแล้วเราสามารถใช้ skill เก็บไอ้ตัวใบไม้เนี้ยแล้วไปตั้งในตำแหน่งใหม่ได้ก็คือให้เราไปตั้งในตำแหน่งใหม่แล้วเราค่อยเล่นแล้วก็เพื่อที่เราจะได้ว้าทะลุมาแล้วเก็บอนุธาตุให้ครบถูกเนี่ยถ้าเราอ่านไอ้เจ้าตัวบทสอนเล่นนะแป๊บเดียวก็คือได้แล้วแต่ถ้าพอไม่ได้อ่านนานมากกว่าจะรู้วิธีพอรู้แล้วออกแค่นี้เองแล้วก็ได้กรองละกรองน้ำ